ครับนี่คือเครื่อง Mitsubishi รุ่น MIT-411R นะครับผมจะลองเครื่องส่งลูกค้าให้ดูนะครับก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะต้องเป็นเลข1กับเลข0นะครับผมเราก็ต้องบิดไปที่เลข1นะครับผม ขณะที่เครื่องยังเย็นอยู่นะฮะโช้คตัวก้านตัวนี้นะฮะยกขึ้นนะครับผม แล้วลองสตาร์ทดูครับ ครับผมจากนั้นก็จับกดนี่ลงเหมือนเดิมนะครับผม ครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วลองเร่งตอนนี้ผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะฮะ ครับผม ดับเครื่องนะครับผมลองอีกทีหนึ่งดูนะฮะ ดันโช้คขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมสตาร์ท กดโช้คลงเหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่อง โอเคครับเรียบร้อยนะครับผม